โตโยต้าไทยแลนด์โอเพ่นนะครับ
Thank you.
เป็นไงบ้างฮะเจอ
Could you please let us uh,
นาวาคู่แรก
ค่ะ ก็จริงๆแล้ว
know more about your performance on the court?
สำหรับ Yonex
Uh, actually, I was leading in first game and uh, I lost from there.
Yonex ที่ ผ่าน มาค่ะใน week ที่ ผ่านมาก็ ถามว่าเล่นได้ดีไหมเมย์
And uh, on the second game, in uh, I struggled.
ว่า ในตัวเมย์เมย์ก็ภูมิแบบ
I
พอใจในระดับหนึ่งอะค่ะ
I lost
แต่ว่าไม่ได้แบบ
uh, something uh,
ก็คือ เหมือนแพ้เราแพ้แพ้ทั้งคู่
well before me.
ต่อสู้แพ้ทั้งตัว
But then uh, after break, coach my coach said,
เองใน ในรายการที่แล้วค่ะ แต่ ครั้งนี้คือเราก็
just keep playing your game and uh, your style.
รู้ว่าแบบ สายเมย์ค่อนข้าง
Then I just follow him uh, advice.
ที่จะ ใน แต่ละรอบอย่างเงี้ยค่ะ
I follow his uh, advice and
คือทุกคนมีประสบการณ์ ทุก คนแบบ
I I win my
มีประสบการณ์มายาวนาน อย่าง ไซน่าเนวาลเมย์ก็
But it's very tense.
Yes.
ต้องยอมรับอะค่ะว่าเขาเองเขา
Actually, after the ball, so
ก็มีสปิริตที่แบบ คนหนึ่งที่เมย์เองเมย์ก็รู้สึกว่าเมย์ก็นับถือเขาที่เขาแบบ
how emotional?
Emotionally, uh, I think
ทุกครั้งที่เราได้ลงที่เมย์ได้ลงเล่นกับพี่เขาอะค่ะ
uh,
มันเหมือน แบบ
I was uh,
คือเขาพยายามเอาประสบการณ์ที่เขา
thinking that uh,
เก็บเกี่ยวมาหรือว่า
how to win in this second game because uh, I was down and uh,
ไม่ว่าจะสภาพเขาจะเป็นยังไงอะไร เงี้ยคือเขาพยายามแบบสู้แล้วเมย์เองเมย์ก็มองเขาว่า
mentally
เป็นเหมือนเป็นแบบอย่างใน
uh, it was tough for me in second game after losing uh, first game because of
การที่แบบ สปิริตไม่ ว่าแต้ม ตามหรือแต้มไงคือ
so much lead in first game.
ความกระหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้ แบบเราเห็น
So I was thinking how to win this game and uh, it's all
ถึงแบบ คนที่อยู่ข้าง หน้าเราเขาเขาเขาพยายามแล้วเราเองเราก็มองเขาเป็นแบบอย่าง
uh, happening in my mind.
How how you cope up with that
แต่วันนี้ ก็ถ้าพูดถึงเกมรวมๆก็คือวันนี้เมย์ก็พยายามเล่นให้เร็ว
Uh, uh, I think uh,
ที่สุด เล่นให้เร็วหมายถึงว่า
I played my game and I played my style and uh,
ไม่ได้แบบสไตล์ที่มันแตกต่าง
yes, and
จากตัวเมย์เองไปอะค่ะ ก็คือจะเล่นเป็นเป็นจังหวะ
And the third game,
แต่ว่า ในจังหวะของเมย์ก็คือจะพยายามเป็นจังหวะแบบ
in the third game.
so how
เร็วๆค่ะ
how confident you are now that uh,
พูดถึงรูปแบบของการเล่น ของคู่ต่อสู้ครับที่เปรียบ เทียบกับเราวันนี้ฮะ
I'm uh,
you
คือ สิ่งที่เราเห็นได้ชัดในเกมการ
can win uh, in the
แข่งขันคือคู่ต่อสู้คือ
uh, I think it's a good win for me,
ล้าไป เยอะพอสมควร
and uh,
เมย์คิดว่า
I'm much more confident and looking forward to the
รูปแบบการเล่นของเมย์ กับเนวาวสิ่งที่เมย์ได้
second round.
เปรียบกับเนวาวคืออะไรอะครับ
I heard suggesting they were emotional
ก็หลายครั้งค่ะเมย์แพ้เขามา สิบ สองครั้งอะค่ะก็คือเพิ่งมาดู
some issue about
head to head ก็คือเมย์ชนะ เขาห้าครั้งแพ้
Uh, yes, uh, in the this corner court, I think uh, little bit grip
สิบ สองครั้งก็ หลายครั้งที่ผ่านมาคือเหมือนด้วย สภาพร่างกายที่เขายังแบบ
uh, in the sideways
ยังยังฟิตยังอะไร
and uh,
อย่างเงี้ยค่ะ
also in uh,
แต่ ด้วยด้วยกาลเวลาอะไรอย่างเงี้ย
backhand. So, but uh,
คือเหมือนเขาก็ อาจจะมี
yes, uh, there is a
เอ่ออาการบาดเจ็บหรืออะไร หลายๆอย่าง
not much grip, but yeah, little bit grip.
ซึ่งเมย์เองเมย์ว่าเขาก็เล่นให้เป็นตัวเองมากที่สุดอะค่ะ แต่ว่าวันนี้เมย์ก็เหมือนเราชนะความเร็วมากกว่า
You're confident to
แต่ถ้าความเก๋าเมย์ว่า เขาก็ยัง
that this time you can
ยังยัง ที่จะแบบคุมเรา
make your way to the final for the second second
ค่ะ
ก่อนเริ่มการ แข่งขัน
I just think about one by one.
ก่อนเริ่มการแข่งขันมีความกดดันมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ตัวเมย์เองค่ะ ก็ถ้าถ้าพูดถึงว่าแบบรายการนี้เราต้องเก็บคะแนนถึงต้องเข้าถึงรอบไหนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะไปเล่น World Tour Final ค่ะ เมย์ว่ามันยังไม่เชิงว่าเมย์กดดันมาก เมย์เมย์อยากทำให้ทุกๆวันที่เราได้ลงไปมันเหมือนแบบเราต้องชนะใจตัวเองอะค่ะ คือส่วนใหญ่ที่เมย์แพ้มาส่วนใหญ่มันก็จะเจอแต่ปัญหาที่แบบเราก็รู้ตัวเองว่าตรงไหนคือจุดที่เรายังยังไม่สามารถแก้ไขได้ค่ะ
ร้อยคะแนนวันนี้ให้ตัวเองกี่คะแนนดีครับสำหรับฟอร์มการเล่นวันนี้
ก็ ประมาณเก้าสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอเคมาก คู่ต่อสู้คู่ต่อไปคิดว่าจะเจอใครครับ
เอ่อระหว่างเกาหลีค่ะก็เกาหลีกับมาเลเซียซึ่งสองคนนี้ก็ถือว่ามีฟอร์มที่ค่อนข้างที่จะโอเคค่ะใน week ที่ผ่านมาเมย์เองเมย์ก็คิดว่าก็จะเตรียมตัวให้ดีค่ะ
ทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมาทำให้เราและทีมงานมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นกับรายการ Toyota Thailand Open ไหมครับ
ก็เท่าที่ผ่านมาค่ะก็หลังจากวันที่แพ้ณวันนั้นในรอบแปดคนนะคะก็แพ้อันแซยองไปก็มันมันเหมือนแบบจริงๆแล้วเราไม่ได้แพ้ตรงที่ว่าเอ่อในเรื่องของเราตีไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ใช่แต่มันเหมือนแพ้รูปแบบเกมมากกว่าเราพยายามที่จะปรับหรือคุยกันให้เข้าใจแล้วก็พยายามแก้นะตรงนั้นแล้วเพราะว่ามันมันแทบจะแบบไม่มีเวลาที่จะแบบไปรู้สึกเสียใจหรืออะไรอย่างนั้นค่ะเพราะว่าอาทิตย์นี้มันก็เราก็ต้องแข่งแล้วถ้าเราแบบจิตใจเข้มแข็งไม่พอในการที่เราจะต้องเล่นบนเวทีอย่างเงี้ยมันมันมันยากอะค่ะ
เป้าหมายของรายการ Thailand เอ่อ Toyota Thailand Open เมย์คิดว่าเมย์ตั้งเป้าไว้ตรงไหนบ้างครับถึง
ค่ะก็สำหรับรายการ Toyota Thailand Open ค่ะก็ก็ทำให้ดีที่สุดค่ะจริงๆก็อยากจะเข้าถึง semi-final ให้ได้เพราะว่าเมย์เองเมย์ก็มองว่าเราเรายังอยู่แบบรอบรอบแปดคนนะคะคือเต็มที่ที่ผ่านมาอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบมันมีอะไรที่ยังกั้นเราอยู่เราเองก็จะพยายามชนะหรือว่าข้ามตรงนี้ไปให้ได้ค่ะ
อยากฝากอะไรถึงแฟน badminton ชาวไทยที่ชมผ่าน True Vision ที วี ตอนนี้ครับผม
ค่ะก็เท่าที่ทราบมาทุกคนแบบว่าเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬา badminton ทีมชาติไทยใน week ที่ผ่านมาค่ะแล้วก็ week นี้เราก็เริ่มการแข่งขันอีกแล้วค่ะก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราพวกเราก็จะพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเพื่อไปเล่นใน week สุดท้ายเพราะว่าจะเหลือแค่แปดคนที่ดีที่สุดหรือว่าคนที่เก็บคะแนนที่ดีที่สุดนะคะในในที่ที่ผ่านมาค่ะก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ